สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมพลุที่เรียกได้ว่า exclusive เลย เพราะว่าเราเหมาเรือไปเลย
สปีดโบ๊ทแน่นอน
โอ้โห ระดับนี้นะ ก็จะต้องไปติดตามชมกันค่ะ
เรือเราก็ถอยมาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปูเลือกเป็นเรือหางยาว ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าลำใหญ่แล้วก็น้ำก็นิ่งมากเลย เราเลือกขึ้นกันที่วัดกำแพงค่ะ ตรงซอยจรัญสิบสามนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีจุดจอดรถแล้วก็ลงเรือได้แบบสบาย เรือก็พาเราล่องคลองภาษีเจริญก่อน ผ่านวัดเกาะ แล้วก็ชมวิถีชาวบ้านจริงๆแล้วคลองเนี้ยจะฮอตฮิตมากเลยนะในช่วงกลางวัน มีตลาดน้ำด้วย แล้วก็มีของขายเนี่ยมากมาย แต่เรามากลางคืนไง ไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมงานวิจิตรเจ้าพระยา ซึ่งมีแค่ปีละหนึ่งครั้ง และจุดนี้ก็เป็นคาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ตอนนี้ร้านเขาก็ยังไม่ปิดนะ แต่ว่าเราไม่ได้แวะซื้อนะคะ เราดิ่งไปกันต่อเลยจ้ะ และนี่คือบ้านศิลปินแห่งคลองบางหลวงค่ะ ถ้าย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้ว เขาจะเปิดการแสดงหุ่นละครให้คนเข้ามาชมฟรีด้วยนะ ด้านในเนี่ยก็จะมีฉากหลังเป็นเจดีย์อายุกว่า หนึ่งร้อย ปีเลย ปัจจุบันก็ทำเป็นคาเฟ่แล้วมีบรรยากาศกลิ่นอายของความโบราณอยู่ ถ้าใครได้มาเที่ยวบริเวณนี้นะ ต้องไม่พลาดเลยค่ะ ตลาดน้ำคลองบางหลวงกลางวันคึกคักมากๆเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดประดู่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยจะเป็นวัดนวลนรดิศ วัดประดู่ฉิมพี หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะเรามาไหว้พระกันประจำ แล้วก็ให้อาหารปลาตรงจุดนี้ โอ้เดี๋ยวนี้เขามีองค์เจ้าแม่กวนอิมด้วย ใกล้ถึงแล้ววัดปากน้ำ อืม ท่าเรือภาษีเจริญ ครับผมนี่ไงองค์พระสวยมาก อุ้ยสวยสวยสวย
เพราะถ้ามากลางวันในเรือเยอะครับตอนนี้เป็นจุดขายนักท่องเที่ยวเลยไม้ใหญ่ ฝรั่งก็ฮ่องกงเยอะ พวกจีนนะ จีนชอบจีนชอบมาเยอะเยอะครับ
ตอนนี้เราถึงจุดองค์พระแล้วนะคะเพื่อนๆเราอยู่กันที่วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะซึ่งจุดนี้นะทุกคนต้องมาแล้วทุกคนดูสิเรามาจังหวะแบบพระจันทร์เสี้ยวเล็กๆเห็นไหมคะซึ่งสวยมากอ่ะบรรยากาศดีมากแล้วตอนนี้ละเหมือนเราเหมาคลองเลย <laughs> เราอยู่กันเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะดูบรรยากาศนี่เรามาจากครอบครัวเรือลำใหญ่มากเลยนะนั่งสองแถวเอ้ยไม่ใช่สองแถว <laughs> เขาเรียกว่าเรือหางยาวไม่ต้องกลัวนะคะคือน้ำนิ่งมากตอนคืนโอเคเลย เดี๋ยวจากจุดนี้นะก็จะพาเพื่อนๆออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยากันแล้วแหละเดี๋ยวเราสลับกันถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วไปเจอกันที่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยจ้า สวยมากเลยนะคะ นี่สมาชิกบอกสวยมากสวยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆไปไปไป ตอนนี้เรากำลังจะผ่านจากประตูคลองออกสู่แม่น้ำนะคะนี่ก็จะเป็นน่านน้ำและ
ใช่เหรอแสดงว่าไปว่าไปเก่ง
ถ้าเขามีงาน
ในนี้ยังอย่างเงี้ยเรืออย่างเงี้ยสบายครับออกแม่น้ำใหญ่เพราะมันเป็นเรือสำหรับวิ่งแม่น้ำอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
เราจะถ่ายรูปเอาไว้ดิเมื่อกี้ที่พี่เขาบอก
นี่ ใช่ครับใช่ครับ
ผู้โดยสารเต็ม ทุกเที่ยวตะวัน
ได้
ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังยกประตูขึ้นให้เรานะคะเพื่อนๆ
ได้ครับ
ที่เขาจะต้องปิดเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นมันน้ำเนี่ยมันจะสูง ระดับน้ำมันจะเข้ามาตรงพวกฝั่งคลองเนี่ย มันจะทำให้ชาวบ้านเขาได้รับความเสียหายน้ำท่วมอะไรประมาณเนี้ย เลยต้องมีประตู ปิดกั้นน้ำนะคะ อืม
คนคนทิ้งไอ้นี่
ประตูสัญจรนะคะ นี่เรากำลังล่อสู่ประตู เรียบร้อยแล้วเราจะออกสู่แม่น้ำนะคะซึ่งขวามือก็จะเป็นสะพานพุทธแล้วแหละ
อ๋อมันต้องรออีกหนึ่งชั้น
เอามีอีกหนึ่งชั้นค่ะเพื่อนๆเนี่ยมาทำคอนเทนต์เนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้เลยนะเนี่ย มีอีกชั้นหนึ่งเขาก็กันน้ำได้ดีเนาะกันสองชั้นเลย มีสมาชิกบนเรือ มีอีกชั้นหนึ่งค่ะ อ่า ตอนนี้เราออกมาสู่ประตูอีกชั้นหนึ่งแล้วจ้า สวัสดีเจ้าพระยา สวัสดีสวีดัตนู่นเรือ เรืออะไรนั่นน่ะ
สปีดโบ๊ท
น่าจะเป็นโพ เอโพเรือบัฟเฟ่อะ โอ้โห โอเค ดูที่ ว้าว
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อใช้เป็นป้อมรบ อารักขาปากแม่น้ำกั้นเรือสินค้าเรือข้าศึกที่จะเข้าอาณาจักรกรุงศรีอยุธ
นะว่าอยู่หน้าจอเลยนะอยู่ได้เลยนะ
ใช่ อยู่ใกล้เลย เออ น่าถ้าล่องเรือกินข้าวก็ไปไง ไม่ได้จอดแวะไง ก็ไป นี่ค่ะเพื่อนๆ ไฟเรา
กาลเวลาผ่านมาหลายปี จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการเพิ่มแสนยานุภาพด้านการทหารในพื้นที่ทางน้ำจึงขอพระราชทานที่แห่งนี้ เพื่อก่อตั้งกองทัพเรือ Many years have passed until the reign of King Rama Five.
คะ
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อ๋อยังไม่เอาลูกยังไม่เอา
He saw the need to increase military power
เขามีน้ำให้พี่เขามีน้ำให้
in waterways. Therefore,
ไปเลย เย้ วู้ หน้าจอพี่อะว้าว ฮะ เนี่ย private party boat อืม
ตรงวัดอรุณก็จะมีการแสดงโชว์ด้วยนะคะ แล้วก็แสงสีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ สวยงามมากๆเลย อันนี้คืองานวิจิตรเจ้าพระยา มีขึ้นตลอดเดือนธันวาคมเลย คือเรียกได้ว่าส่งท้ายความสุขให้กับปลายปีนะเพื่อนๆ แต่ว่าศุกร์และเสาร์เนี่ยเขาจะมีพิเศษก็คือจุดพลุค่ะ
ชุด
การแสดงของวัดอรุณก็คือตำนานยักษ์วัดแจ้งเทพสถิตวิจิตรคู่สองฝั่งเจ้าพระยา
ตอนนี้เราอยู่กันกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆมันเป็นช่วงเวลาที่เรือบุฟเฟ่เขาแต่ละที่เนี่ยก็คือล่องเรือกันนั่นแหละเนี่ย Unicorn Cruise เออเจ้านี้ปูไม่เคยนั่งนะ แล้วก็มี ไอ้ Wonderful Pearl วันนั้นปูเคยนั่งแล้วก็ทำคลิปลง YouTube ไปแล้วนะคะรอบหนึ่งอาหารดีนะเนี่ยสวยมากเลยนะไอ้ เรือลำสีชมพูอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเรือ เออ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปแถวไอ้บริเวณไอคอนสยามเอเชียทีก่อน มันก็จะมีเรือพวกเรือโรงแรมเนี่ยเยอะมากเลย นี่อะไรเนาะ Riverside Riverside Bangkok โอ้ ว้าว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  ฮะ หน้าจอ ตลก ตอนนี้เราถึงท่าวังหลังกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเรือข้ามฟาก ถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วค่ะ อู้ ตรงนั้นก็คือสะพานพระรามแปดนู่นตรงนู้น <laughs> ติดใจแล้วมีคนติดใจแล้วหนึ่ง นู่นอู้แสงสีแสงสี โอ้สวยมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูแบบติดขอบจออ่ะ <laughs> นี่ นี่ค่ะ เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่สะพานพระรามแปดแล้วค่ะ แต่ว่าอักษรข้างบนเราแปลไม่ออกอ่ะ ใครเห็นชัดๆบ้าง ตอนนี้เรือทุกลำก็จะต้องมุ่งหน้าสู่สะพานพุทธแล้วแหละ
B I J I
โอ้โห อุ้ยอันนี้อะไรเอ่ย อุ้ยสวยมาก สวยมาก เหรอ
โอ้จริงด้วยมีคนลำอยู่
อ่ะเดี๋ยวเรา ซูมเข้าไปดูสิ
เรือแท็กซี่อยู่หน้าว่ะหน้าจอว่ะ
กาแล็กซี่อยู่แล้ว โอ้ตอนนี้เขากำลังลำอยู่นะคะลำโชว์ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้โห สวยมาก สวยสุดๆ
ทุกคนมุ่งหน้าไปสะพานพุทธกันแล้ว
ตอนนี้นะคะกำลังกลับเรือกันเป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ เรือใหญ่ เราต้องรีบไปแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย เมื่อกี้การแสดงมาจบแล้ว ตรงนี้
เรือมีแล้ว
อันนี้เรือสมาย หรือว่าไซส์นะคะ
มีแสดงด้วยนะ
ว้าว อืม เขาจะมีการแสดงตรงนู้นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงวัดอรุณเนี่ย ก็จะเป็นสีแบบเล่นแสงหลายๆสีอย่างเงี้ย สีเขียวสีฟ้าสีแดง สีเหลืองนะคะ อ่า ไป เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันต่อ วิจิตรเจ้าพระยาค่ะค่ำคืนแห่งวิจิตรเจ้าพระยา เอไฟฉันไปไหนวะ
พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วฮะเตรียมเตรียมไฟไว้ก่อนเลย
เขียวก็สวยอ่ะ
สีเขียวก็สวยเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้เห็นปูหรือเปล่า
ถ่ายรูปคุยก่อนไหม
ตอนนี้ทุกคนก็มาจับจองที่กันหมดแล้วเพื่อนๆ เนี่ยอยู่กันตรงหน้าสะพานพุทธหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรือใหญ่เรือเล็กเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราหามุมของเรา
หันหลังไป
อ๋อเหรอ อันนี้เริ่มแล้วเหรอเนี่ย อันนี้แสงสีเสียงนะคะ แสงสีเสียงของสะพานพุทธค่ะ
ตอนที่มีผู้ว่าสวยแล้ว
ฮะ
ถ้าเรานั่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานพุทธแล้วนะคะเพื่อนๆก็เริ่มเล่นแสงสีแล้ว และหลังจากนี้ก็จะจุดพลุต่อนะคะ เพื่อนๆดูสิคะเนี่ย พี่เจตสกีเขาก็ขี่มาเพื่อที่จะมาดูพลุเหมือนกันนะ <laughs> พี่เขายิ้มเลย เนี่ย เอาอะไรจ้ะพี่ อ๋อพี่ขอเกาะพี่ขอเกาะพี่เขาขอเกาะเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมพลุกันจ้า พี่ห้ามบังน้องนะพี่ห้ามบังน้อง อ่าพี่เจตสกีไป <laughs> โอ้โห สวยมาก นี่เตรียมตัวเลย แล้วคือคนที่เขามารอดูพลุข้างบกอะค่ะ มหาศาลเลยนะเพื่อนๆ มหาศาล ก็พอได้นะ แต่เต็มท่าเลยเหมือนกัน ยาวเลยใช่ป่ะ ดูดิตำรวจน้ำไล่ไล่อยู่ ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
แจ้งเข้ามาตรงนี้เลย
เดี๋ยวไม่ใช่บอกลำเราด้วย ไม่ลำเราเขาไม่ได้ว่าเราเนาะ
ไปอยู่ข้างในแล้วค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่อยู่นะคะ ตามนะคะ
เรือเราหน้าสุดจริงๆนะข้างหลังบานเลย
นู่นอ่ะหน้าสุด เดี๋ยวโดนไล่ โดนไล่
เธอต้องถอยค่ะเธอต้องถอยเธอต้องถอย ว้าว วู้ โอ้ย ติ๊กต็อกมาสัดหน้ามาหน่อยสัดหน้ามาหน่อย เห็นหน้าชัดๆนะ ว้าว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สวยมาก ว้าว อุ้ย ปานหันหน้ามา ปานปาน โอ้โห นี่ค่ะเรือของเราหน้าสดหน้าสด โอ้แม่เจ้า มีอีกไหม หลังจบการแสดง <laughs> แยกย้าย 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 ฮะ โอ้ รถมาก
ไปพอดีเขาอยู่
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้ค่ะไม่มีปัญหามาไปแล้ว ป้าเรือดับนะ
มันเหนื่อยขนาดผมพายเรือไม่เหนื่อยเลย
อ๋อป้ามี
ไม่พาย
มาไปด้วยกัน
บอกเขาดิตะโกนข้างล่างจะได้
ป้าไปไหมป้า เดี๋ยวไปส่ง
เกาะข้างมันก็ได้ครับไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆไป
เกาะไปป้าเกาะไป ขายอะไรน่ะหมดแล้วเหรอ
ขับไปขายปลาหมึกข้างนอกเลยครับเนี่ยร้านอาหารตามตรงวัดระฆัง
อ๋อ อ๋อ ตรงพระรามแปดหรือเปล่า ตรงพระรามแปดเนี่ยหนูเคยซื้อป้าอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ ที่ป้าไปขายร้านอะไรโอยัวโอยัว
ลองลองดูแล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยวมาทำความเองงั้นพี่ไม่เอาใส่ยาว ไอ้พี่ว่า
ไป
มาเนี่ย
เอาเหรอ
อ๋อหลังนี้อะคะ
ใช่ครับบ้านเนี่ย
โอ้หลังนี้หลังนี้
นี่บ้าน บ้านสมัยตั้งแต่รัชกาลที่สี่อ่ะเพื่อนๆ โอ
บ้านฝ้รั่งข้างวัดโพเรียงบ้านเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โหเก่าแก่มากจริง
เคยมาเคยมามาปลูกใหม่
ตอนนี้เรากำลังจะล่องกลับ กลับแล้วนะคะ นี่กำลังล่องกลับแล้ว แต่ว่า เราก็ไปส่งคุณป้าเขาด้วย ป้าขายปลาหมึกย่างนะคะ พอดีเจอกันข้างทาง แล้วก็เห็นป้ากำลังพายพายอยู่ก็น่าจะอีกนานกว่าจะจะถึงบ้านนะ ก็เลยอาสาไปส่งนะคะ
คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย